ข้าวผัดอร่อยไหม กินเสร็จแล้วไปไหนต่อ
เล่นไรเดอร์
เล่นที่ไรเดอร์ มีเพื่อนยัง
เพื่อนและ
เอาไม่แล้วหมดเอาไม่
ไม่เป็นไรหก
เอาเนื้อปูไหม
กินปูปะ
ไม่กินปู
กินแต่ข้าว
อิ่มแล้วค่ะ
โอเค
กินน้ำ
อ่ะกินดีนะ
หนูกลับมากินใหม่นะคะ
ได้ค่ะ